สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัวทุกๆคนนะครับ และนี่นะครับก็คือในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม 2564 ครับ เนื้อหาในวันนี้จะต่อเนื่องนะครับ จากเนื้อหาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ การเรียนออนไลน์นะครับ ก็คงจะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดสภาพความเคยชินนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์บ้างแล้วนะครับ พยายามที่จะบริหารเวลาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานและการบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าวันนี้นะครับคุณครูจะจัดเนื้อหาอะไรให้กับนักเรียนนะครับ คุณครูขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ การทบทวนความรู้ในไหนใครเห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์แล้วบ้างครับ
เห็นครับเห็น
ขอบคุณครับ ทบทวนนะครับ บทเรียนก่อนการสถาปนาอาณาจักรอยุธยา นี่คือแผนที่ที่เป็นภาพวาดของอาณาจักรอยุธยานะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเปรียบเสมือนกับเกาะเกาะหนึ่งที่มีแม่น้ำล้อมรอบ ทบทวนความรู้เก่าแม่น้ำสามสายสำคัญก็คือ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรีที่โอบล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ในลักษณะของเกาะนะครับ ทีนี้นะครับ แผนที่ตัวนี้ไหนใครคุ้นๆบ้าง แผนที่แสดงให้เห็นถึงอะไรบ้างลูก แสดงให้เห็นถึง อะไรเอ่ย
แม่นะ
เมื่อกี้ที่ครูบอกว่ามีแม่น้ำสามสายหลักแสดงให้เห็นถึงแม่น้ำนักเรียนลองดูนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมลูกจะอยู่บริเวณนี้เห็นไหมฮะที่ครูวงนะครับ นะครับ แม่น้ำลพบุรีอยู่ตรงนี้ลูก แม่น้ำลพบุรีเห็นไหมฮะ และแม่น้ำป่าสักนะครับ แม่น้ำป่าสัก กรุงศรีอยุธยานะครับ เกิดจากการรวมตัวกันของสองเมือง นั่นก็คือกรุงพระนครศรีอยุธยากับอโยธยาศรีรามเทพนครนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นเมืองขึ้นของขอมนะครับ เราก็แตกระแหงนะครับ ต่อมานะครับ เราได้ทำการรวบรวมเมืองนะครับ อันนี้คือแผนที่ก่อนการสถาปนากรุงจะเห็นได้ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาก็มารวมกันที่เกาะนะครับ แม่น้ำลพบุรีก็มารวมกันที่เกาะ และแม่น้ำป่าสักก็มารวมกันที่เกาะนะครับ จึงทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นเมืองที่มีลักษณะของน้ำล้อมรอบ และที่คุณครูกำลังวงนี้ก็คือแผนที่กรุงศรีอยุธยาหลังจากการสถาปนา คำว่าสถาปนาหมายความว่าอะไรก็คือการยกขึ้นทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ประวัติศาสตร์ในกรุงศรีอยุธยาที่เลือกมาให้นักศึกษานักเรียนม.2 ได้เรียนเนี่ย มีอายุถึง 417 ปีนะครับ ของเราจะมีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และมาเป็นสมัยประวัติศาสตร์เมื่อขุดค้นพบศิลาจารึกนะครับ สมัยแรกก็คือสุโขทัย สมัยที่ 2 คืออยุธยา สมัยที่ 3 คือกรุงธนบุรี และสมัยที่ 4 คือกรุงรัตนโกสินทร์ นักเรียนอยู่ในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ก็คืออันนี้เป็นหลักฐานนะครับ เป็นหลักฐานที่ไหนลูก วัดอะไร วัดพนัญเชิงนะครับหลักฐานจากวัดพนัญเชิงเนี่ยมีมาก่อนที่จะสถาปนากรุง หลักฐานชิ้นนี้แสดงให้เห็นว่าศาสนาพุทธมีความสำคัญ ต่อคนกลุ่มนี้เนี่ยมาตั้งแต่สมัย นานมาแล้วก่อนที่จะสร้างกรุงก็มีนะครับก่อนที่จะสร้างกรุงก็มีต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นหลักศิลาจารึกแต่ไม่ใช่ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะครับเป็นศิลาจารึกวัดเขากบ นะครับเป็นศิลาจารึกวัดเขากบ นะครับ ทีนี้เมื่อสักครู่นะครับในการสถาปนาอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเราต้องนึกถึงสิ่งใดบ้างเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนนักเรียนแพลนว่านักเรียนจะสร้างบ้าน ประการแรกเลยนักเรียนลองวางแผนสินักเรียนจะสร้างบ้านนักเรียนต้องคำนึงถึงอะไร ช่วยกันตอบนะครับ
เงินค่ะ
งบประมาณครับ
มีปัจจัยก็คือทรัพย์สินมีอะไรอีกลูก
ที่ดิน
มีที่ดินที่ดินนี้คุณครูเก่งมากเลยนะครับที่ดินต้องเป็นที่ที่อยู่บนที่สูงน้ำไม่ท่วมถูกไหมต้องมีทางเข้าออกสะดวกสบายถูกไหมครับมีอะไรอีก จะสร้างบ้านหนึ่งหลัง ไม่
วัสดุอุปกรณ์
วัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาสร้างนะครับสิ่งที่นักเรียนตอบมาและนักเรียนกำลังคิดและกำลังจะตอบเนี่ยถูกหมดเลยนะครับแต่พระมหากษัตริย์ที่เริ่มสถาปนาหรือเริ่มสร้างกรุงเนี่ยเขามองในประเด็นนี้นะครับที่เขาต้องการรวมสองเมืองใหญ่เนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยอำนาจของขอมเนี่ยเสื่อมลงนะครับเราก็เลยมีความแข็งตัวขึ้นและทำการรวมบ้านเมืองที่หนองสโหนนะครับก็คือยึดเมืองท่าก็คือเมืองอู่ทองเนี่ยจะมีความร่ำรวยนะครับมีทำเลที่ดีบ้านเมืองต้องนึกถึงทำเลนะครับจะเห็นได้ว่ามีแม่น้ำล้อมรอบมีลักษณะเกาะ นะครับคำนึงถึงสมรภูมิเลยแหละสมรภูมิแม่น้ำนี่มีความสำคัญ นะครับที่ใดมีน้ำที่นั่นก่อกำเนิดของสรรพชีวิตต่างๆนะครับเดี๋ยวคุณครูนะครับจะให้นักเรียนชมนะครับประวัตินะครับของกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาร่วมกันนำเสนอความคิดเห็นแล้วก็จะ ทำการปิดห้องเรียนในวันนี้นะครับคุณครู จะเปิดวิดีโอให้นักเรียนได้ชมนะครับนักเรียนตั้งใจรับชมวิดีโอนะครับ
พระราชพงศาวดาร จดหมายเหตุ รวมทั้งเอกสารของชาวต่างชาติ กล่าวถึงการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีไทย สอดคล้องกันว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองทรงสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้น ณ บริเวณหนองสโหนเมื่อพุทธศักราช 1893 ความเป็นมาของพระเจ้าอู่ทอง ผู้สถาปนาและปฐมกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรอยุธยา ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด มีเพียงตำนานและนิทานเล่าสืบต่อกันมา เช่น เรื่องท้าวแสนปม เป็นกษัตริย์พระนามว่า พระเจ้าสิริชัยเชียงแสน มีพระโอรสเป็นผู้มีบุญนอนเปลทองคำ จึงได้นามว่าเจ้าอู่ทอง ได้มาสร้างนครใหม่ที่ตำบลหนองสโหน เมื่อราชาภิเษกจึงมีพระนามว่า สมเด็จพระรามาธิบดี ในพงศาวดารเหนือ พงศาวดารโยนก พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ต่างเล่าถึงความเป็นมาของพระเจ้าอู่ทองแตกต่างกัน แม้แต่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าพระเจ้าอู่ทองครองเมืองอู่ทองมาก่อน ต่อมาเกิดอหิวาตกโรคระบาด จึงอพยพผู้คนมาสร้างกรุงศรีอยุธยา แต่การขุดค้นทางโบราณคดีที่เมืองอู่ทองได้ระบุว่าเมืองอู่ทองร้างไปก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยากว่า 200 ปี ข้อสันนิษฐานนี้จึงเป็นไปไม่ได้ หากพิจารณาภูมิสถานที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาพบว่า มีแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบ สภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมทั้งการเพาะปลูก การคมนาคม การค้าขาย รวมไปถึงความมั่นคง และการป้องกันภัยจากข้าศึก ประกอบกับหลักฐานที่ระบุชัดเจนว่า บริเวณที่สร้างกรุงศรีอยุธยาเป็นชุมชนที่มีการตั้งถิ่นฐานเจริญรุ่งเรืองอยู่ก่อนแล้ว ทุกวันนี้ยังมีวัดโบราณก่อนสมัยอยุธยา เช่นวัดมเหยง วัดพนัญเชิง ซึ่งมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ในพงศาวดารระบุว่าสร้างก่อนกรุงศรีอยุธยา 26 ปี ที่ตั้งของอยุธยายังตั้งอยู่ระหว่างแหล่งอารยธรรมโลกโบราณ คืออินเดียและจีน ทั้งยังรับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของอาณาจักรโบราณที่เจริญรุ่งเรืองในบริเวณนี้มาก่อน คือทวาราวดีและเขมร เข้ามาผสมผสานเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ทางด้านการปกครอง กฎหมาย ศิลปกรรม และขนบธรรมเนียมประเพณี รวมทั้งการที่อยุธยารวมแคว้นที่เจริญรุ่งเรือง และมีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจสองแคว้น คือลพบุรีกับสุพรรณบุรี เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา ปัจจัยทั้งทางด้านภูมิศาสตร์และสังคมดังกล่าว ส่งเสริมให้อาณาจักรมีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาได้ถึง 417 ปี มีพระมหากษัตริย์ปกครองสืบต่อมาถึง 33 พระองค์ มีการขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง ทางตะวันออกครอบครองอาณาจักรเขมร ทางเหนือได้ครอบครองอาณาจักรสุโขทัยแผ่ขยายอำนาจถึงอาณาจักรล้านนา ทางตะวันตกได้เมืองท่า เช่นทวาย มริด และตะนาวศรี และทางใต้มีอำนาจเหนือเมืองนครศรีธรรมราช และเมืองท่าในแหลมมาลายู อาณาจักรอยุธยามีความมั่นคง เป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองการปกครอง และศูนย์กลางการค้านานาชาติ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีอันยิ่งใหญ่ของคนไทย ในพุทธศตวรรษที่ 19 สืบต่อมาอีก 4 ศตวรรษ วัฒนธรรมและความเจริญของอยุธยายังคงสืบต่อมายังกรุงธนบุรี และรัตนโกสินทร์จนถึงทุกวันนี้
ครับก็ต้องขอนะครับขอบคุณนะครับเป็นสื่อนะครับวิดีโอนะครับ จากทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับนักเรียนเมื่อสักครู่นะครับที่นักเรียนได้รับชมนะครับก็จะเป็นนะครับวิดีโอที่นำเสนอเกี่ยวกับประวัติของกรุงศรีอยุธยานะครับสิ่งที่นักเรียนได้ทราบนักเรียน สาเหตุของการย้ายเมืองย้ายถิ่นฐานหนึ่งอย่างเลยก็คือเกิดจากโรคระบาดนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าโรคอะไรโรคอะไรนะครับเขาจะเรียกโรคอหิวาตกโรคโรคติดต่อทุกโรคเขาเรียกว่าโรคห่า นะครับเขาเรียกว่าโรคห่า โรคห่าเนี่ยก็คือจะเป็นโรคที่ติดต่อกันพอติดต่อปุ๊บก็จะทำการย้ายเมืองเพราะสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้มีตัวยาที่จะมารักษาโรคเหล่านี้นะครับ ทบทวนเมื่อสักครู่ในคลิปวิดีโอเขาบอกว่ากว่า กว่า4ศตวรรษ นะครับคำทางประวัติศาสตร์นะครับมันจะมีคำว่าทศวรรษ แล้วนะครับมันจะมีคำว่าทศวรรษศตวรรษแล้วก็สหัสวรรษ คำว่าทศวรรษแปลว่า10ปีในรอบ10ปีคำว่าศตวรรษแปลว่ารอบ100ปีคำว่าสหัสวรรษแปลว่ารอบพันปีนะครับเมื่อสักครู่นะครับทางพิธีกรที่ดำเนินรายการในวิดีโอเนี่ยเขาใช้คำว่ากว่า4ศตวรรษนั่นหมายความว่ากว่า400ปีณปัจจุบันนี้นะครับนักเรียนก็จะต้องทราบว่า ประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราเริ่มก่อตั้งนะครับโดยนะครับปฐมเลยกษัตริย์นะครับมาจากสุโขทัยนะครับบางเจ้าเนี่ยก็บอกว่ามันมาจากนิทานปรัมปราเรื่องท้าวแสนปมและบางที่นะครับก็บอกว่า เป็นทายาทนะครับมาจากสุโขทัยก็เลยทำให้มีความสัมพันธไมตรีอันดีกับกรุงสุโขทัยนะครับเมื่อมาตั้งเมืองใหม่นะครับก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองแผ่อำนาจการปกครองนะครับไปได้มากมายนะครับมีคนสันนิษฐานตามหัวข้อต่างๆมากมายนะครับความรู้นะครับสำคัญที่นักเรียนจะได้รับในวันนี้นะครับก็นะครับให้นักเรียนไปศึกษาต่อนะครับว่านะครับ พระมหากษัตริย์ทั้ง33พระองค์ของอาณาจักรนี้นะครับ คร่าวๆนะลูกลองที่จะไปอ่านพระนามของพระองค์ท่านนะครับในหนังสือประวัติศาสตร์นะครับเดี๋ยวคาบหน้านะครับเราจะลองมาดูกันมันจะแบ่งออกเป็นช่วงต้นช่วงกลางและช่วงปลายนะครับตอนนี้เราดำเนินการมาถึงตอนช่วงต้นของ ประวัติศาสตร์นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองมากๆนะครับเป็นยุคที่รุ่งเรืองมากๆเดี๋ยวคุณครูจะพูดให้ฟังตอนช่วงต้นก็จะเป็นช่วงที่เราเรียนตอนช่วงกลางๆก็จะเป็น ในสมัยที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชลูกกู้ชาตินะพระองค์ดำนะครับก็มีประวัติอยู่ที่ทุ่งลาดหญ้าด่านเจดีย์3องค์พอตอนปลายก็วัดชัยวัฒนารามเรื่องอเจ้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตอนปลายแล้วสืบเนื่องมาก็คือ กู้ชาติบ้านเมืองโดยพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็จะเป็นกษัตริย์กรุงธนบุรีต่อไปนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับก็ขอให้นักเรียนเนี่ยนะครับไปทำการอ่านนะลูกวิชานี้ต้องอ่านนะครับคนที่ไม่อ่านนักเรียนจะจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วพอเวลามาฟังคุณครูอธิบายนักเรียนก็จะไม่สนุกนะครับมันก็จะเกิดอาการมึนคนที่เรียนวิชาประวัติศาสตร์ได้เนี่ยก็ต้องชอบดูหนังแนวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หนังย้อนยุคนะครับหรือไม่ก็เป็นการอ่านหนังสือนะครับฟังเรื่องเล่านะครับเราถึงจะเรียนวิชาเหล่านี้ได้อย่างสนุก นะครับก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับสำหรับในวิชาครูนะครับ คุณครูก็ไม่มีภาระงาน